สวัสดีค่ะครูเพนนะคะครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนมนะคะงดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะคะ ตามคำสั่งของจังหวัดนครพนมนะคะ เลื่อนการเปิดการเรียนการสอนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ทักษะเตรียมความพร้อมทางวิชาการนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนะคะ พยัญชนะไทยนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันแล้วเนาะพยัญชนะไทย มีอยู่ 44 ตัว แต่วันนี้นะคะครูเพนจะ มาสอน 8 ตัวนะคะ ก็จะมีกอไก่นะคะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย คอคนคอละคังนะคะงองูจอจานนะคะ ซึ่ง สื่อของคุณครูนี้นะคะสามารถนะคะดึงออกมาแล้วมาแปะนะคะ มันจะสามารถบูรณาการใช้ได้แบบ เป็นเกมก็ได้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำได้2อย่างนะคะ เป็นการเล่นเกมแล้วก็การจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ